นั่น
สำบายดีพี่น้องอีพีทุกท่านต้องมังสมบอน สิทราบหมอดำคือเก่าพี่น้อง ดำมาเชนูดำนี่
หวานได้
ข้างน้องเนาะ
โอ้ย
เปิดวี เปิดแล้ว สวัสดีป่าลุง
อืม
วันนี้เราก็มาที่ บ้าน มวนคูนป่าลุงอ่ะ
มาดังรถ มาออกดำเอา ยังกุดกุดนะคักดำ
คุณกูต้นนั้น
นั่นแล้วเออ เจ๊โซโซขึ้นมาเจ๊เออวิดีโอจ้ะ ยำกึดกึดนะเจ๊มันจะคัก
นั่นเร็ว กูกูกันเซ่
หาวิธีขึ้นไหม
เจ๊ห้ามากเจ๊ขึ้นเจ๊เอาหกได้ กระโดดหกหกได้นะ
เดี๋ยวปาทานเร็วคน
มีมันได้บ่
นี่พอได้อันนี้
นี่
ใหญ่อยู่
จะต้องอยู่ไกล
เอา มากินแน่
แบบเดียว
แซ่บ ก็แซ่บมือเด้อพี่น้องเอา มันหมักมันหมักหนึ่งพี่น้อง ยำกึดกึดนะดำคักโอ้ย ให้กูบาดเจ็บนะกูขึ้นแล้ว ให้กูบาดเจ็บกระดูกนะขึ้นแล้วโอ้ยพี่น้องน้อยเดียว
ดูดน้ำมันเนี่ย
อืม เราจ้างจัง นี่นะ
เขาเห็นผ้าถึงน้ำมัน
นั่น
เขาผ่าเอาน้ำผ้าถึงน้ำเด้
ขน้ำผ้าถือสุ่มไหม
เออมันชมเลย
อืมผ้าถือนะสุ่ม
บอกก็มันได้มันคือแจ้งคักว่า
เกี่ยงบอก สบายดีพี่น้องเธอที่สอง
เนาะ คือแจ้งคักว่า
ภาคเด้อพี่น้องภาค เจนาตาลีในสื่อซ่องพี่น้อง
เจนาตาลี
อยากเบิ่งเขาส่งให้เบิ่งหน่อยนะ
กดไลค์กดติดตามนางเด้อค่ะ
มันได้
ต้อนรับ
ก็มึงคือแจ้งบ่
ต้อนรับน้องดำนี่มักพร้าว
พระสดไปเนาะ
ให้จอย
มันได้ ก็มึงคือแจ้งทำไม
แดงไหมกล่อง
เอาคือปใส่ขากล้องนั่นก็กินน้ำกันนะ
เออมาสัต เริ่มต่อพี่น้อง ใช่นะ
เขาไปเอาบ่วง
โอ้ ลำบะลำบนเลยพี่น้องอ่ะ บนเกาะเห็นกูอยู่ เกาะตรงนู้น คิดว่าภาพต่อพี่น้องหลายคนมาละ <laughs> อ่า
เอาจักจอก
เห็นไหมครับ
ไปกัน
สวัสดีพี่น้อง พากันด้วย
เบิ่ง
อ๋อ
โอ้ยน้ำเขาบ่มี
มกพา พาผมดู
มันพาบ่ได้นะ ผ้าก็บ่เข้า
เจ๊ผ้าบัตรนี้บ่ว่าผ้านะ ฮะ
นี่อยู่อันนึง
มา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 
เจอ
ทำหาผ้าพี่น้องผ้า
อยู่ในโต๊ะตารางนี่ในบนบน
ผ้าบอกเขา
ในบนบนหนึ่งนั่น
บ้า โอ้ตลาดบนมันเจอ
นี่หีนี่หีนี่ในบนหนึ่งนะมันเป็นด้ามเป็นสันนะในบนโคกนั่นบนในโคกนะในตารางนะ
ของตาราง
คือตี นั่นนั่นแหละเห็นบอก
บ่มี
บ่เห็นบ่ มีด้ามเป็นสันนะเอออยู่เทิงในบนในหัวนะตึงหัวนั่นนั่นแหละ นั่นนั่นทางกระเบื้อได้รูปนะ
ไปโตนี่
โคตรแซ่บพี่น้อง
โอ้ไปโต
ยัง บ่
เฮ้ยที่นั่น
ร้อยอันนี้ซึ่งสถานที่
พวกเขา ไปโต คือกันบวกเขา
บ่เจ็บผ้าบ่ถือบ่ผ้าน่ะ
เมื่อเท่านั้นไหน
ครับพี่น้อย
บวกเขา
เฮ็ดร้านใหญ่บ่ทันนี้เอาซะนะ
ได้เผาอะไรเลยจ้ะ
มาไม่ห้างไม่มา
ว่าจอดเด้อพี่น้อง ไปหาดาบะเด้อ
มันนุ่มมันได้มันเลยผ่าของเขา
อืม โคตรแซ่บ เต็มก็พี่น้องพวก
เอาตัวใดเอาตำใด
มาภาพมันปลูกไปหน่อย
เอาตัวกึดๆนะแซ่บมันขึ้นไหมบ่
ฮะ
ยำกึดๆนะแซ่บได้
ว่ากับบ่ว่าเจ๊มาว่าเออความมีก็พาได้มาว่ากับบ่ว่า
ลืมบอก
<laughs> เริ่มบอกไปแล้ว
จะจะได้ว่าจะจ่อยดวงดีอย่างนี้
เข้ามาเอง
แต่ผมบอกถึงว่าได้กินพี่น้อง มันก็โน่นนี่ด้วยได้กินผ้า กับน้องน้องดำพี่น้อง ผ้าอ่อน เออมาผ้าหอมบนเจ๊
อืมเอาหอมได้
อืม
ไอ้เจ้เพิ่นท้าไปที่ขึ้นนี่
อืมครับ
อืมผักนะ อันนี้ก็เบิร์ด
เอ๊ะเป็นยังไง
อันนี้ก็เบิร์ดพี่น้องเพราะน้องกินอยู่
กินขอโทษได้
ห้ามคุ้มค่าแต่ว่า
แต่มันคุ้มค่า เก้าและเซ็น หน้าเทิงเลย
เนาะ มันคือแก้ได้ไหมนะ
เจ๊บ่
อืมแก้
โอ้มีกระนวล
ป้า ป้าทำ
มันเน่าแล้ว
อะไรนี่
มีกระนวลเสือด้วยนะ
พอจิ้มมันนะ ฝนที่ตกครับ กินแล้วก็อยากนอนไปนอนนะ
กินอีกบ่ตะนางกินอีกบ่
อิ่ม
ขึ้นนะแรกก็นาวิธีขึ้นไป
อ๋อ เด่นอยู่ตุกเจที่ปกินนะ
ไปไป
เพิ่งเว้ย ผมรู้ได้สักนาทีเลย
เหนาแล้ว
อืม เพิ่งเว้ย
อือฮึ
ไปพักไปพักก็พอไป
ปรับกล้องกันนับเลย พอดีแซ่บเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยใจเพิ่นเฮ็ดให้
ยำพูดพูดพี่น้องครับอือ เจแห้งด้วยเจนะครับ อือน่าเต็มหนาใช่ไหม
เฮีย
น้ำมันบ่เอาจ้ะ
บ่เนาะ
อืม
อืม
พี่น้อง
แห้งจัด
หมดแห้งเลยค่ะ
เราเคยเราเคยผ่า
อืมอ่ายำปุดปุดใช้บ่วงเลย
ว้าที่พอดีคัก
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
บ่จ๊ะ
เจ็บเนี่ย
พอดีคักเลยเนาะ
เป็นอะไรมานี่
จ้ะ
กุดกุดบ่ มาสิลงคลิปนางแต่หึงนะมาดู
ฮะ เนี่ย อ้าวจะพูดเหรอ อืม
พอดีกุดๆบ่
อืม
กุดกุดบ่
สุดแนว เนาะ
อืมแซ่บแซ่บมา <laughs> คัก
อันนั้น
พอดีกุดๆเนาะชื่อ
อืมพอดีเนี่ย ยามันอ่อนพอดีเจแล้ว
อืมเมื่อจะมีไผจิ้มก่อน
พอดีกุดๆนะ
พอดีนี่นะ
หากินน่ะสิเจ็บท้อง
แม่นบ่บ่เจ็บดอก
นั่นน่ะนั่นนักว่าไปเลยพี่น้อง
เมื่อยเด้เมื่อยผ้าบักผ้าวเด้พี่น้อง อืมทางตึ้งตึ้ง
มาเพื่อเพื่อกินเนาะ
คิดเอาใหม่บ่
ขึ้นทำไม
บ่เป็นหยังบ่บ่เป็นหยัง
นะ พาเขาอยู่
ตัว
นะ
ยัง
เป็นหยังเป็นหยังเนี่ยคือรวยๆอยู่
อันนี้สิเป็น
เออ
ห้างนกคมนะลุงไข่นี่เด้นี่ลุง
ใช่แจ้งโทรศัพท์มือของคนไปแจ้ง
นี่อะไรเล็กบ่
ไข่นกคุก
การคิดกินบักฮะ
เอาอยู่แล้ว
เอาอะไรเล็ก เออเพื่อนผู้
ไม่ใช่
นี่เบิ่งนกคมนี่ลุง อืม
ไม่ได้
โอ้จิกกัน
เอาเอาอะไรเล็ก
ไม่ใช่ ไปที่ครับอาหารมา ทำทำไม่ได้ก็ทำไป
พอจะไปหาหมอพอจะไปหาหมอมาได้นะลุง
พักกันหามหัวกันได้พี่น้อง
ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดต้นมะพร้าว สะจ่อยปีนละแงนละแงน
เอออ่ะ
ขึ้นมา เอ้ย
เออเนื้อเป็นยัง
ขึ้นยากเด้อ ตกใจแล้วขึ้นมา
ปลาสูงสูง
สูงนะ แล้วมันเจ็บตื่มเด้อ หมกผ้าอะไร
หัว
ไอ้ที่พื้นมันนี่นะ
จะจ่อยแล้วผู้สูง
บ้า อ่ะ
ป้าได้ที่ขนาดเลย ปะคืนป้าผ้าพวกนี้นะเขาจะเอาผ้าขึ้นขนาด
อืมไปจะจ่อยเว้ย
ไปไปมาอ่ะพา
เห็นเห็นหมกผ้าสองกกเลยขึ้นมาล้างห้องน้ำเลยลุงเอ้ย
เอาห้องน้ำ
คนมาบ่
มาใช่ไหม แน่ค่าต่ำค่าสูงแต่มันดังเด้อ
เปิดกล้องบ่
เปิด
โอ้ยเช็คมาเช็คมาตัดนะโอ้ย
มา
ระวังเด้อจะจ่อยเอ้ย
มา
ได้วิวขนาด อันนี้สิ
โอ้ยอย่าพลาดแล้วมันดึงเอานาง
อันนี้สิเป็นแท่งน้ำเนาะ
เอามา
อย่าพลาด
พูดอย่าพูดเจ๊พูดอย่าพูด
นี่อะไรสิล้มเลยเฮ้ย
ขึ้น ขึ้นบ่ได้
เนี่ยข้าว่าเออ จับแล้วจับ ตอนนี้จับจับหนึ่งเจ๊ดิ
ลำบากขนาด
มือมือมันจับหนึ่ง เออขึ้นมาแล้ว
อ้าจุ่มหกอะไรตกใครจะมาเปงให้นาง
ได้กับ
เอาบัดลงที่ลงได้บัดนี้นะ
ขึ้นได้ ได้ได้เอานี่ลงได้
เออได้นะ อ่ะ นี่เอาตุ้มแซง
แต่เกือบเกือบนางรูด
ได้
ไปลง
เจ็บ เจ็บดาวด้วย ว้าคือสูงเจ๊เจ๊
สูงแล้ว
เอาเจ๊ขึ้นมาว่าแจ้ง
ถ้าเป็นชูที่ย่านได้นี่นะ
ได้ขึ้นมาแล้วฮะ
ย่านเด้ ถูกเนาะ
จูงอะไรเว้ย
สูงเลย
พี่น้องพากันขึ้นมะพร้าวบดสุขุสุคนทางเบาดำทางเท้าจอยคือกุมมะพร้าวพี่น้องขึ้นเยอะนาตาลี
ฮะ
แต่เขาแต่เท้าจอยนะโม่ภายนางตาลีเอามะพร้าว
เกิน
เอามาจากคลองฮะ
ขึ้นไม่ช้างเลย
เจ๊จับดีเจ๊เอ้ย
จับดีๆเด้อเชียวนะ
อืม
เอาเอาจังหน่วยสองหน่วยเนาะ
เอาเอามาซับหน่อยก็ได้
สามหน่วยเนาะ
วูเชียวยังหลายแท้
เออ เอาซ้อนหน่อยก็ได้เจ๊ กินตรงอิ่มเนาะกินคุ้มค่าด้วย
สมมติว่ากระไรล่มพระจะเอาคืนหัวกระไรล่มนะ
โว้
ใช่มาเริ่มแล้วไว้
ได้ละมากดึงเด้อ
หัวกระไรชิโร่
เออนะเออ
ยายบ่ไปยังบ่ไปยังเขาลงได้อยู่ดอก ลงได้ก็สิไปเอามัน
ได้เจ๊
ได้แต่มากหนึ่งน้อง
กึดกึดเนี่ย
เอาสอง
อะไรมาเนอะพอสมัครพอ
คือจะเอาหลายแท้บอกว่าเลยสิเบิด
โอ้ยผ่า
สามเรียบร้อย
อะไรมาเนอะพอ
โอ้ยพอแล้ว
นางสิลงก่อน
พอเจ๊พอพอ เสียงลมพาเสียงเสียงลมพาเออ
ไอ้เจ้าจ้า
อ่าอ่า
เอาตัวลงนะแม่
เลย
ขอคอยโอ้ยเจ๊อันนั้นเข้าไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ทีมนั่งกับทีรูดคือกัน
นะครับแซงกันนะเจ๊เด้อ
อุ้ยลง
เมฮิโต
ป้าพี่น้องเอ้ยหัวกระไดสุดสูงนะหัวกระไดพุ่น คอยนะคอยนะเจ๊
ลงยาก
นี่
ได้แล้ว
ฮอดฮอดฮอดเลยพี่น้องดีใจพี่น้อง
เจ๊เออ
ดีใจดีใจ
มันรู้ค่าห้องน้ำมาสั่งกันเจ๊โอ้ยแค่ตันเยิงระวังเด้อ
หือ เถิกบอก
อืม อ่ะ
กินกิน
เบิ่งแล้วก็สิลงมาบัดนี้
อ่ะลงมาบัดนี้พักกันถ่ายคลิป
ลงไปทางน้องดำเปลี่ยนกันเด้อ
ที่กับหัว ลงมา
จับมาเจ๊โอ้ยอ้าวดำแล้วเด้อกูซิวได้รับเว้ย
ลงมา
จับอะดิจับบ่ได้ดิเฮีย
เอาลงมา
จับพูดแล้วเจ๊
ว้าวเปรี้ยวขนาดนี้
ซิวไปหน่อย
เชียวขนาดเลยอามาได้ไปโกให้ให้น้องดับมาลงมาดิเจ้
พักพัก
น้องเจ้ากำลังหาทางลงกระถึกอยู่
บัดนี้เจ้าโจร หาทางลง
กระโบกดาก็กระบ
เต็งว่ามันจะมาขอให้จันหอมจักหน่อย
กันมาบ่ทัน นี่ที่เอาดินี่แหละ เอากัน เฮ้อ
อืม ระวังหีจีกเด้อ
อืม เกือบนั่งกระเฮียบ่
หัว
จับมัวได้นั่งแน่
ทึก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 เพราะว่า
เจ๊กลับมาเจ๊โอ้ย
พร้อม มาดิ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องป้าซิวน้อยหนึ่งเนาะ
จนอยากเป็นลม
เกือบเกือบ
เขาได้หน่วยอ่อนอยู่คนนี้แม่ เออหน่วยอ่อนเอาเอาอ่อนจนพาเบิ้ลได้ยังเบาะแต่ครับ
เออ
ตัวพูดนะ
เกือบบ่รอดนางเกือบบ่รอด
ป้า
เกือบบ่รอด
กินนะเนาะ
เอาขึ้นเจ๊ เจ๊คือมันมันผัดเจ๊
ปะลุงวันนี้ก็จะได้สมมาพระควรแล้วเนาะ
สามหน่วยให้เพิ่นหน่วยหนึ่ง
ก็ขอบคุณเจ้นาตาลีหลายๆ
ฮะ
ที่เอามาปล่อยให้ ปะลุงวันนี้ก็จะได้สมมาพระควรแล้วเนาะ
หน่วยห่าวมัน
คลิปหน้าพ้นใหม่อย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์
ครับพี่น้อง
ผัก ผักน้ำเด้อพี่น้องจีนาตาลีค่ะขึ้นมาเผาเมื่อยเมื่อยมันมวนขนาดเลย
คือผู้ให้มันเลย
ไปแล้วสบายดีเนาะบ๊ายบาย
ฮะ ไปยัง